วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง digestive system ระบบย่อยอาหารค่ะ ความรู้เรื่องระบบย่อยอาหารประกอบการเรียนวิชา AN 1203 จัดทำโดยนักศึกษารหัส 650527 นักศึกษาคณะการแพทย์แผนจีน ส่งอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ระบบย่อยอาหาร อวัยวะในระบบย่อยอาหารแบ่งออกเป็น 1. ท่อทางเดินอาหาร เป็นอวัยวะที่มีช่องว่างหรือมีลักษณะเป็นท่อให้อาหารผ่านเริ่มตั้งแต่ปากคอหอยหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก 2. อวัยวะเสริมในการย่อยอาหาร เป็นอวัยวะที่อาหารไม่ได้ผ่านโดยตรง แต่จะทำหน้าที่ช่วยย่อยหรือสร้างสารที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร เช่น น้ำดีหรือน้ำย่อย อวัยวะเหล่านี้ได้แก่ ฟัน ต่อมน้ำลาย ตับ ถุงน้ำดี และตับอ่อน ต่อมานะคะ ผนังท่อทางเดินอาหารประกอบด้วยผนัง 4 ชั้น เรียงจากชั้นในสุดไปนอกสุดดังนี้ค่ะ 1. Mucosa mucosa membrane เป็นผนังชั้นในสุดประกอบด้วยเยื่อบุผิว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยื่อบุผิวชนิด simple columnar epithelium ยกเว้นที่หลอดอาหารและรูก้นที่ถูกบุด้วย stratified squamous epithelium นอกจากนี้ในชั้นนี้ยังมีต่อมที่ประกอบด้วยเซลล์หลายชนิดเพื่อทำหน้าที่สร้างเมือก mucosa และสร้างน้ำย่อยในการย่อยอาหารด้วยค่ะ 2. Submucosa เป็นชั้นที่อยู่ถัดออกมาทางด้านนอกของชั้น mucosa องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน connective tissue ที่มีหลอดเลือดและเส้นประสาทแทรกอยู่ค่ะ 3. Muscularis externa เป็นชั้นของกล้ามเนื้อเรียบ 2 ชั้น คือ ชั้นในเรียงตัวเป็นวง และชั้นนอกเรียงตัวในแนวยาว การหดตัวสลับกันของกล้ามเนื้อทั้งสองชั้นนี้จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอาหารคล้ายคลื่นที่เรียกว่า peristalsis ค่ะ 4. Serosa adventitia เป็นชั้นนอกสุดที่ประกอบด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ถ้าไม่มีเยื่อบุท้องมาคลุมจะเรียกชั้นนี้ว่า adventitia แต่ถ้ามีเยื่อบุช่องท้อง mesothelium มาคลุมจะเรียกว่า serosa ค่ะ ต่อมานะคะ ปากค่ะ ช่องว่างในปากแบ่งออกเป็น 2 ช่องคือกระพุ้งแก้มและช่องปาก กระพุ้งแก้มเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่างริมฝีปากทางด้านหน้า หรือแก้มทางด้านข้างกับฟันที่บริเวณกระพุ้งแก้มตรงข้ามฟันกรามบนคู่ที่ 2 จะมีท่อของต่อมน้ำลายหน้ากกหูมาเปิด ต่อมานะคะ ช่องปากค่ะ คือช่องว่างที่อยู่ระหว่างฟันและเหงือกไปจนถึงคอหอยค่ะ ต่อมานะคะ ฟันค่ะ เป็นอวัยวะเสริมที่ช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร ฟันแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ตัวฟัน คอฟัน รากฟัน แต่ถ้าแบ่งตามโครงสร้างของฟันจะแบ่งออกได้เป็นเคลือบฟัน เนื้อฟัน โพรงฟันค่ะ เคลือบฟันซึ่งเป็นส่วนที่แข็งที่สุดค่ะ ส่วนโพรงฟันซึ่งเป็นที่อยู่หลอดเลือดและเส้นประสาทที่เข้ามาเลี้ยงฟันค่ะ ต่อมาค่ะ ลิ้นเป็นอวัยวะกล้ามเนื้อที่ด้านบนจะสากและขรุขระเนื่องจากมีปุ่มรับรสอยู่ ส่วนทางด้านล่างของลิ้นจะเรียบ และมีรูเปิดของต่อมน้ำลายใต้คางค่ะ และต่อมน้ำลายใต้ลิ้นนะคะ ลิ้นมีหน้าที่ช่วยในการเคี้ยวและกลืนอาหาร ต่อมานะคะ ต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายขนาดใหญ่มี 3 คู่ได้แก่ ต่อมน้ำลายหน้ากกหู ต่อมน้ำลายใต้คาง และต่อมน้ำลายใต้ลิ้นค่ะ ต่อมน้ำลาย 1. ต่อมน้ำลายหน้ากกหูเป็นต่อมน้ำลายขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย ประกอบด้วย serous cell ซึ่งผลิตน้ำลายใสเท่านั้น เนื่องจากเป็นต่อมน้ำลายที่อยู่นอกช่องปากค่ะ จึงต้องมีท่อมาเปิดตรงกระพุ้งแก้มตรงข้ามฟันกรามบนคู่ที่ 2 ลักษณะทางจุลกายวิภาคของต่อมน้ำลายชนิดนี้จะพบเฉพาะ serous cell ซึ่งติดสีเข้มและท่อน้ำลายเท่านั้น ถ้าต่อมน้ำลาย parotid อักเสบจากติดเชื้อไวรัสคางทูมก็จะทำให้เกิดโรคคางทูมค่ะ ที่ทำให้เกิดอาการปวดและบวมบริเวณต่อมน้ำลายหน้ากกหู และสามารถติดต่อไปยังบุคคลอื่นผ่านทางน้ำลายได้ค่ะ 2. ต่อมน้ำลายใต้คางเป็นต่อมน้ำลายที่ผลิตน้ำลายได้ทั้งแบบใสและแบบขุ่นค่ะ แต่ผลิตน้ำลายแบบใสมากกว่า ดังนั้นลักษณะทางจุลกายวิภาคของต่อมน้ำลายชนิดนี้จึงพบทั้ง serous cell ติดสีเข้มและ mucous cell ติดสีจาง แต่มี serous cell มากกว่าค่ะ 3. ต่อมน้ำลายใต้ลิ้นเป็นต่อมน้ำลายที่สามารถผลิตน้ำลายได้ทั้งสองแบบ แต่ผลิตน้ำลายขุ่นมากกว่าใสค่ะทำให้ลักษณะทางจุลกายวิภาคพบ mucous cell ได้มากกว่าค่ะ คอหอย คอหอยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ nasopharynx oropharynx และ laryngopharynx หลังจากการกลืนอาหารจะผ่านจากช่องปากมายัง oropharynx และ laryngopharynx เพื่อส่งต่อไปยังหลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารเป็นท่อกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังของหลอดลมหน้าต่อกระดูกสันหลัง ทำหน้าที่ส่งต่ออาหารจากคอหอยไปยังกระเพาะอาหารค่ะ ต่อมาค่ะกระเพาะอาหารมีลักษณะเป็นถุงรูปตัวเจ อยู่ใต้ชายโครงทางด้านซ้ายของช่องท้อง รับอาหารต่อมาจากหลอดอาหาร ด้านบนของกระเพาะอาหารจะติดกับกระบังลม ส่วนทางด้านหลังของกระเพาะอาหารจะเป็นตับอ่อน ม้าม และไตข้างซ้าย โดยปกติความจุของกระเพาะอาหารจะประมาณ 1 ถึง 1.5 ลิตรค่ะ แต่ที่ผนังด้านในของกระเพาะอาหารจะมีสันนูนในแนวที่เรียกว่า rugae ที่จะช่วยให้กระเพาะอาหารสามารถขยายได้มากถึง 4 ลิตรค่ะ กระเพาะอาหารแบ่งออกเป็น 4 ส่วนได้แก่ 1. Cardia คือส่วนที่อยู่ต่อมาจากหลอดอาหาร 2. Fundus เป็นบริเวณที่โค้งขึ้นไปของกระเพาะอาหาร 3. Body 4. Pylorus เป็นส่วนท้ายสุดที่ไปต่อกับลำไส้เล็กส่วนต้นค่ะ ลำไส้เล็กเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่หลักในการย่อยและดูดซึมอาหาร มีความยาวประมาณ 3-6 เมตร ที่ผนังด้านในจะมีรอยย่นที่มีลักษณะเป็นวงเรียกว่า Plicae circulares ลำไส้เล็กแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1. ลำไส้เล็กส่วนต้นเป็นส่วนสั้นๆของลำไส้เล็กที่มีลักษณะเป็นโค้งเหมือนตัว C และไม่มีเยื่อแขวนลำไส้มายึด ที่บริเวณส่วนโค้งของลำไส้ส่วนนี้จะเป็นที่อยู่ของตับอ่อน ซึ่งทำหน้าที่ผลิตเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารแล้วส่งมายังลำไส้เล็กส่วนต้น รวมทั้งน้ำดีที่ส่งผ่านท่อน้ำดีก็จะมาเปิดที่ลำไส้ส่วนนี้ด้วย 2. ลำไส้ส่วนกลางจะถูกแขวนไว้กับผนังช่องท้องทางด้านหลังโดยเยื่อแขวนลำไส้ที่เรียกว่า mesentery 3. ลำไส้เล็กส่วนปลายเป็นส่วนที่ยาวที่สุดของลำไส้เล็ก และมีเยื่อแขวนลำไส้ช่วยยึดลำไส้เช่นเดียวกับเจจูนัมเป็นส่วนของลำไส้เล็กที่จะไปต่อกับลำไส้ใหญ่ส่วนต้น และสามารถพบเนื้อเยื่อน้ำเหลืองที่เรียกว่า Peyer's patches ค่ะ ต่อมานะคะลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่จะล้อมรอบลำไส้เล็กที่ขดอยู่ตรงกลางของช่องท้อง มีลักษณะคล้ายตัวยูหัวกลับแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1. Cecum เป็นลำไส้ใหญ่ส่วนต้นที่มีลักษณะเป็นกระเปาะ และพองออกมากกว่าลำไส้ใหญ่ส่วนอื่น โดยรับกากอาหารมาจากลำไส้เล็กส่วนปลาย และทางด้านล่างของ cecum จะมีไส้ติ่งอยู่ค่ะ 2. Colon แบ่งออกเป็น 4 ส่วนตามทิศการเรียงตัวคือ 1. Ascending colon Transverse colon Descending colon และ Sigmoid colon 3. Rectum หรือไส้ตรงส่วนปลายทางด้านในของลำไส้ส่วนนี้จะมีขนาดเล็กลงเรียกว่า anal canal ที่รอบๆจะมีหูรูดสองชั้นเพื่อช่วยในการควบคุมการขับถ่ายอุจจาระ คือหูรูดชั้นใน ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อเรียบที่ไม่สามารถควบคุมได้ และหูรูดชั้นนอก ที่เป็นกล้ามเนื้อลายสีสามารถควบคุมได้โดยการขมิบ ตับ ตับเป็นอวัยวะภายในที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายค่ะ อยู่ที่บริเวณช่องท้องใต้ชายโครงขวาล่างต่อกระบังลม ตับมีหน้าที่หลายอย่างเลยค่ะ เช่น การกำจัดสารพิษ แต่ทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร คือสร้างน้ำดีค่ะ โดยเซลล์ตับหรือ hepatocyte แล้วส่งผ่านท่อไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีค่ะ ขั้วตับประกอบด้วยโครงสร้าง 3 โครงสร้างคือ 1. ท่อน้ำดี 2. หลอดเลือดดำที่นำสารอาหารที่ดูดซึมจากระบบย่อยอาหารมาที่ตับค่ะ ต่อมานะคะ 3. หลอดเลือดแดงที่นำออกซิเจนมาให้ตับค่ะ ตับ เนื่องจากตับเป็นโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่จึงมีเอ็นหรือ ligament ที่ช่วยยึดตับหลายเส้นดังนี้ค่ะ 1. Lesser omentum ยึดขั้วตับให้ติดกับโค้งเล็กของกระเพาะอาหารค่ะ 2. Falciform ligament ยึดด้านหน้าของตับให้ติดกับด้านหน้าของผนังช่องท้องค่ะ 3. Coronary ligament ยึดด้านบนของตับไว้กับกระบังลม ทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังของตับบริเวณมุมด้านบนของตับ ligament ทั้งสองด้านจะมาบรรจบกันเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Triangular ligament ค่ะ 4. Round ligament of liver ยึดตับไว้กับสะดือ เป็น ligament ที่ต่อมาจาก falciform ligament ซึ่งเป็นแผ่นบางๆ แต่ round ligament of liver จะหนากว่า และมีลักษณะค่อนข้างกลมค่ะ ต่อมานะคะ ตับอ่อนค่ะ ตับอ่อนวางตัวอยู่ด้านหลังของกระเพาะอาหารส่วนหัวของตับอ่อนจะอยู่ในส่วนโค้งของลำไส้เล็ก ส่วน duodenum ที่เป็นรูปตัว C และส่วนหางค่ะ ของตับอ่อนจะติดกับม้าม ตับอ่อนเป็นอวัยวะเสริมของระบบย่อยอาหารที่ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารค่ะ และส่งเอนไซม์ดังกล่าวไปเปิดยังลำไส้เล็กส่วน duodenum ลักษณะทางจุลกายวิภาคของตับอ่อนจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนใหญ่ 98% จะเป็นต่อมมีท่อ ซึ่งทำหน้าที่ในการสร้างน้ำย่อยค่ะ และส่วนที่เป็นต่อมไร้ท่อที่ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ